มีแค่เธอและฉัน แต่งเรื่องราวทุกอย่างด้วยกัน นั่นคือความรักของกันและกัน ความผูกพันของฉันกับเธอ เธอยังจำได้ไหมทุกความรู้สึก ดีๆที่มีให้กัน ฉันยังจดและจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ ยังจำได้เสมอ ความทรงจำของฉัน มีเธออยู่ข้างกัน จะอยากให้มันเป็นแค่ฝันเพราะฉันรักเธอหมดใจ ต่อให้เธออะไร ขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าคนคนนี้จะไม่ห่างไปไหน และอยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันรักเธอ
จำได้อะพอ
ก็จำได้
จำได้
เขาฟ้อง
มีความในใจ
จำไม่ได้ทั้งสอง
ไว้เราไกลกัน
อาจจะตัดเค้ก
เราจะได้ฟังสิ่งที่เราสองคนพบเจอ เธอยังจำได้ไหมทุกความรู้สึก ดีๆที่มีให้กัน ฉันยังจดและจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอ ยังจำได้เสมอ ความทรงจำของฉัน มีเธออยู่ข้างกัน ไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝันเพราะฉันรักเธอหมดใจ ต่อให้เธออะไร ขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าคนคนนี้จะไม่ห่างไปไหน และอยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันรักเธอ ความทรงจำของฉัน มีเธออยู่ข้างกัน ไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝันเพราะฉันรักเธอหมดใจ ขอให้เธอ อะไร ขอให้เธอได้รู้
ไผ่ลองแล้ว
ว่าคนคนนี้จะไม่ห่างไปไหน และอยากให้เธอจำไว้ว่าฉันรัก เธอ
ขออนุญาตนะตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้น้องเป็นตัวแทนนะคะ
อื้อไปเลยฮะ
ก็ขอเป็นตัวแทนด้อม Ninja Family นะคะ ก็ขอให้แม่ไผ่กับแม่ผึ้งแล้วก็ Family ของแม่ไผ่ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้รวยๆสวยๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ร้องเพลงก็พอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าโอเคค่ะได้